ครึ่งหลังเป็นทางด้าน Socmatch ฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเล่นก่อนนะฮะ ป้องกัน2ลูกครับ3ลูกเลยนะฮะ แต่ต้องใจเย็นแล้วก็ตั้งสติมาทีละลูกก่อนนะฮะ Socmatch แต่โหม่งครับ2จังหวะเลยนะฮะ 2-0ครับ โอ้โหจังหวะนี้เสียของฮะ นี่แหละจังหวะที่เด็ดที่ขาดครับหน้าประตูต้องได้นะฮะ ตอนนี้บางทีมันวัดกันที่เสี้ยววินาทีของความเฉียบคมครับ มอน
บิ๊กบอกเพื่อนนี่อย่าเฉื่อยอย่าเฉื่อย
ฟรีคิกครับ มาดูฮะ จังหวะนี้ Somsak ครับ คิกลองมั่งไปไหนอะ นกตาย7-8 ตัวลูกนี้ โอ้โห นี่พละกำลังเพียวๆนะสมองไม่เอาเลยนะ แล้ว วางมาครับ บิ๊ก ยก กอบถึงไหมลูกนี้หลุดมาโอ้โหยังไงกิ๊ก หมีเดียเข้ามาพัวพันครับ ยังเป็นบอลของนั้น Somsak คืนมาม่อนเข้าขวาแล้วยิงข้ามคานไป เอาละครับ Socmatch ครับไล่มาเป็น1-2ครับตอนนี้ สกอร์รวมครับขยับมาเป็น3-5ครับต้องการอีก2ลูกครับ ใจเท่านั้นครับใจสู้ก็กลับมาได้ครับ5-3นะฮะ แต่ต้องไม่โดนเพิ่มนะฮะ แหมเกือบไปครับลูกนี้2-1ครับ17 นาที เป็นลูกทุ่มนะฮะ Socmatch กอล์ฟ ทุ่มให้แจ็คแจ็คเกี่ยวพลิกยิงสวยโอ้โหเกือบไปครับ เริ่มทำได้ดีขึ้นครับเจ้าแจ็ค
อย่าเอิญเดี๋ยวเขาเจาะทางซ้ายอย่างเดียวนะ
เป็นลูกทุ่มนะ มอน เปิดเข้าไปครับ
อย่าเทไปหมดนะ
ยังดักได้สวยครับเดีย งัดกันอยู่ครับ บี ฟาวครับ เป็นฟรีคิกด้าน Socmatch เอาละครับ เป็นฟรีคิกด้าน Somsak ครับ15 นาทีครับ เปิดมาแจ็คเข้าขวาแจ็คโอ้โหเหลี่ยมนี้ครับ เจ้าเบี้ยวนี่ทางบอลดีครับเข้าไปบังไว้ก่อนแต่รู้จักกันนะแจ็คกับเบี้ยวเคยร่วมทีมกันมาในแก้วชิงดวงนะครับ สมัยฤดูกาลแรกเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วครับ แปร ตัดมอน ทางขวา เบี้ยว บอลคืนมาเบี้ยวไม่ดีเสียบอล คืนกลับจะได้อยู่ที่มอน บอลไหลขึ้นมากิ๊ก โอ้โห Somsak ครับไปครับ 3-1 ฮะ สกอร์รวมหนีไปอีกแล้วครับตอนนี้6 ประตูต่อ 3ครับ เป็นงานหนักของ Socmatch แล้วนะฮะ นี่น่าสนใจถ้าตัวผู้เล่นมาครบๆนะอย่างที่ผมแจ้ง ได้ลุ้นนะฮะ เนี่ยแล้วกลายเป็นว่า Somsak ครับกำลังจะเป็นทีมแรกที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ และจะเป็นการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศติดกัน3 ปีซ้อนของ Somsak ตลาดบางแคครับ ลูกนี้เลย บีจับยาวนะ เสียบอลไปที่ม่อน และเรียบร้อยครับ 4-1 ฮะ 7-3 ครับ จบฮะ10 นาทีสุดท้ายครับโอ้โห ต้องการ4ลูกเลยนะ Socmatch ถอดเจ้าแจ็คออกเจ้ากอล์ฟลงนะครับ น่าจะยอมแล้วนะครับ จะเป็นทางด้าน Somsak ตลาดบางแคครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นทีมแรกครับวันนี้ จับฉลากกันในค่ำคืนนี้เลยนะฮะ
จะยิงไหมเดี๋ยววันนี้ จะรอมันยิงอยู่เนี่ย ยิงสักทีสิ โอ้แม่งปั้มนี่หายเลย
เล็กยิงเลย
กล้องนี่จับแล้วเนี่ย
เอา น่าจะมีแน่นอน หามาเหลือง ไหวเปล่าเปลี่ยนหน้าไปหน้าไป ไปวะนะ อ้ามมีเหลือง
ยังหม่งคืนให้เจมได้ครับ เล่นเร็วมาครับเล็ก จ่ายขึ้นมาครับ เดี่ยวไปทางขวา 4-1นะฮะ เหลือ7 นาทีครับ โอ้เข้าหนักครับเจ้าเบี้ยวระวังนิดนึงครับ 4-1นะ แล้วบีเปิดเข้าไปลุ้นครับมงสกัดเอาไว้ได้เหลือ6 นาที แล้วก็สกอร์ไหลแล้วครับตอนนี้ 5-1 นะฮะ สกอร์รวมก็ขยับหนีไปแล้วครับ8-3ครับ เปลี่ยนตัวเจ้าในออกครับ คู่ครับเจ้าแจ็คลงครับ ก็ม่อนออกแต่ลงครับ โยกลงไปแทนด้วยครับอีกคนหนึ่ง บอย มาที่เบียร์ มาครับ อะไรครับตรงนี้ ไม้ บี แกเก็บได้สวยโอ้โหยันเข้ามาระวังครับ ไหล4 นาที
ตามเขาโอ้โหแข็งแกร่ง
ลูกนี้จะยิง ขึ้นมาทางซ้าย แบงค์ ตัดเข้าในครับ แหวกมาเองครับแล้วยิงโอ้โหสวยจริงครับเปิดเข้าในลูกนี้ครับ และไม่มีใครตามเข้าสกัดเลยนะเดินตามดูเจ้าแบงค์ลากมายิงครับ 6-1 ครับ จบครับ9-3ครับ Somsak ตลาดบางแคจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นทีมแรกครับ ลูกนี้ข้ามผ่านมา ครับ ไม่ผ่านครับเบียร์ ใส่ก้อยครับไม้บี ก๊อฟยกบี จะไปต่อ งัดขึ้นมาที่ก๊อฟจะแหวกครับโอ้โห ลูกนี้ไปชอครับก๊อฟแต่ตื้อหน้าดูครับไปอัดก๊อฟไม่ออกบี เกี่ยว บีอ้ำแข็งแกร่งครับอ้ำไปครับไม้ถึงก่อน ไม้จ่ายคือหลังให้ก๊อฟ เบียร์ ไอ้ใครเอาหุ่นขี้ผึ้งไปตั้งอยู่กลางสนามวะเนี่ย อ๋อขยับแล้วนี่หว่า แหมนึกว่าหุ่นขี้ผึ้งนะฮะ ฟรีคิกครับ ตั้งแต่ขึ้นมาเจมส์ไซก้อยมา เล็ก เบี้ยว พลิกดึงกลับ อ้ำ จ่ายทางขวา เจ้าติงรับไม่ได้ครับ ตอกส้นมา บี โอ้เสียบอลไปครับแหมล็อกเยอะไปหน่อยครับ โด่ง โด่ง ไกบอลไหลมาแฟร์ และหมดเวลาการแข่งขันนะ Somsak ตลาดบางแคครับชนะไป6-1ครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศด้วยสกอร์รวม9-3นะ
จะยิงซะหน่อยไกด์แม่งบอกตายตายตายว่ะ
โอ้โห